เมื่อวันที่ 4 ธันวาคม พุทธศักราช 2563 เวลา 17:15 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดงานเพื่อนพึ่งพาประจำปี พุทธศักราช 2563 ภายใต้แนวคิด 25 ปี แห่งการแบ่งปัน พอเพียง ยั่งยืน ณ สวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เขตจตุจักร กรุงเทพมหานคร ในโอกาสนี้ พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลี กรมหมื่นสุทธนารีนาถ องค์นายกกิตติมศักดิ์ตลอดชีพ และสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวัชรราชธิดา องค์ประธานกรรมการ มูลนิธิ อาสาเพื่อนพึ่งพายามยาก สภากาชาดไทย เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ เนื่องจากไม่ได้เห็นพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี กรมหมื่นสุทธนารีนาถ เสด็จปฏิบัติพระกรณียกิจมาสักระยะหนึ่ง การเสด็จออกงานครั้งนี้จึงสร้างความประทับใจแก่ประสบนิกร ทั้งในแง่ที่ได้เห็นว่าพระองค์ทรงมีพระพลานามัยแข็งแรง และการที่ได้เห็นสายใยรักของพระธิดาอย่างสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวัชรราชธิดา ที่ทรงมีต่อพระมารดาเสมอมา โดยถวายการดูแลพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี กรมหมื่นสุทธนารีนาถอย่างไม่ห่าง ขณะที่ทรงปฏิบัติพระกรณียกิจ สำหรับงานเพื่อนพึ่งพา พุทธศักราช 2563 จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่กว่าเดิม ในรูปแบบ On Ground และออนไลน์ โดยผู้ที่สนใจสามารถอิ่มเอมกับสถานที่จริง ระหว่างวันที่ 4 ถึง 8 ธันวาคม พุทธศักราช 2563 เวลา 10 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกา ณ สวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ จตุจักร กรุงเทพมหานคร หรือสัมผัสโลกเสมือนจริง และสั่งซื้อสินค้าออนไลน์ ระหว่างวันที่ 4 ถึง 13 ธันวาคม พุทธศักราช 2563 ตลอด 24 ชั่วโมง ผ่านเว็บไซต์ www.pueanpafair.com โดยรายได้นำไปช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยทั่วประเทศ